มาต่อ EP 2 นะครับผมเดี๋ยวเราย้ายรถแมคโครนะครับผมย้ายหน้างานนะครับเดี๋ยวเราต้องไปขุดบ่อต่อนะครับผมตรงนี้เราขุดเสร็จแล้วนะ นี่
ก็สายแมคโครมาดูช่องผมได้นะครับใครชอบแมคโครนะครับ เพราะว่าแมคโครทำงานหนักมากเลยตอนนี้
มีแต่สามชาติด้วย
เดี๋ยวผมดับเครื่องละผมดับแมคโครละนำเลย
ไปโอ้โห นั่งแหย่นเลยทุกคน ไปครับ
เดี๋ยวผมถอย
เกมรู้ป่ะเดี๋ยวเกมตามพี่มาก็ได้ถ้าเกมไม่รู้
โอเคครับพี่
EP เนี้ยเราจะไปขุดบ่อนะครับผมขุดบ่อแล้วก็เอาดินมาส่ง
โอ้ยรถติด รถติดเมื่อกี้
โอ้ยเดินน้อยเกมก็ทำอะไร
ไต่ฟุตบาทพี่ไต่ฟุตบาท
ใส่ฟุตบาทเล่นได้ ไปแล้วครับไปแล้ว ย้ายหน้างานครับไอ้เจ้าพิงค์เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเอานะ
เราไปหน้างานต่อนะทุกคน
จะซ้ายนะจาน
โอเคครับ
<laughs> จะซ้ายเลยนะครับจาน โอ้เบรกไม่ค่อยอยู่โว้โว้โว้เบรก
เพราะผมกินขอบไปแค่
ผมต้องทำการตีวง เพราะว่า ขับ10 ล้อไง
นี่ทุกคนนี่บ่อตรงนี้เลยเดี๋ยวรอ
เนี่ย
จะให้แมคโครลงไปก่อนนะทุกคนเนาะ เปิดไฟขอทางไว้นะครับทุกคน
เนี่ยเกมถึงบ่อยัง
ผมถึงแล้วพี่
เกมถึงบ่อแล้วนะครับ นี่นะครับผมอันนี้ก็คือบ่อของเรานะครับผม
บอมแมนมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางทาม
เอารถเลี้ยวรถลงไปเลยไหม
นี่ เทเลอร์ลงมาได้เลยพี่
จัดเลยทั้งนั้นเราสายลุยอยู่แล้วนะ
เรามีที่ให้เทเลอร์ลง
ลุยอย่างเดียว อ๋อโธ่ งานอย่างโหดนะครับแต่ละที่นะ โอ้โหเมื่อกี้เราท้องรถขูดพื้นนะครับ
โอเคครับ
อันนี้พี่จอดไว้ตรงนี้แหละไอ้เทรลเลอร์เรา จอดไว้ข้างกองขยะ เจเหลือเจ้าพิงใช่ไหมเจ้าพิงเจ้าพิง
ข้างกองขยะ ได้พี่
ไปเดี๋ยวพี่ขับเจ้าพิงไปให้
ขับมาลงมาแล้วผมลงบ่อนะ
ไป ไป
แมคโครลงบ่อแล้วทุกคน
ย้ายหน้างานครับผม ไปครับลุย ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะครับผมเนี่ยขุดลอกคูคลองเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> เป็นไงทีมงานคุณภาพ
อ๋อแมคโครขึ้นไปไต่อยู่ด้านบนนะเปิดประตูก่อน
โอ้เสียงเบรก จ้าบอะเสียงเบรกลม นี่เราเอาเจ้าพิงไปก่อนเลยอันดับแรกถอยลงก่อนเพื่อนเลย
นี่นะครับเดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่ก่อนนะ
โอ้ยทำไมเกะกะต้นไม้ชิบเองเลย โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยทางโอ้โหล้อจม <laughs> ล้อจมครับผมล้อจม เอาเบรกไม่อยู่ ใจเย็นนะครับอาจารย์ โอ้ยอาจารย์
เดี๋ยวหน้ารถละ
อ๋อเคลียร์ตัวนี้ออกใช่ไหม
ใช่พี่
<coughs> อันนี้ให้พี่ขับเลยเนี่ย
พี่ไม้จะเดี๋ยวเราให้พี่ไม้ขับแมคโครนะ
เดี๋ยวถ้าไปไม่รอดเดี๋ยวค่อยให้เกมขับก็ได้
ใช่ครับเดี๋ยวเราต้องฝึกพี่ไม้นะครับไม่งั้นแบบว่าถ้าเราเจองานใหญ่นี่แมคโครคันเดียวไม่ไหวนะครับ
ได้แล้ว อันนี้คือมือใหม่หัดขับแมคโครนะครับผม
ถ้าเจองานใหม่
เราขับเป็นแต่10 ล้อ
ถ้าเจองานใหญ่นี่คือไม่มีแมคโครอีกคันเราไม่ไหวนะครับตอนนี้เราต้องการกำลังเสริมนะครับพี่บอสมาด่วนนะพี่บอส
เดี๋ยวเราถอย มาหน่อยถอยมาหน่อย ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย เจ็ดเช่ก็ตื่นเต้นเลยขับรถแมคโคร
ถ้าพี่บอสดูคลิปนี้อยู่พี่บอสต้องมาด่วนครับ
มาแล้วครับผมมา เราใช้จอยในการขับเคลื่อนนะครับผมนี่เป็นไง โอ้ฝีมือเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ เอาเกมไอ้มุมมองมันบั๊กอีกแล้ววะ
ผมมองไง
โอ้โหโอ้โห
รอพี่ไม้ขับแมคโครนะ
เอาได้แล้วได้แล้ว
ค่อยๆตักก็ได้พี่ ค่อยๆกดดู
มาแล้ว
แต่พี่อย่ามันลงเยอะเกินนะพี่ถ้ามันลอยพี่ค่อยๆหมุนก็ได้พี่
โอ้มัน
ถ้าพี่ลากปากมันขึ้นมาอีกนิดนึงมันจะเอาพี่อีกฝั่งแล้วมันอยู่อีกฝั่ง
โอ้เหรอ มันมองไม่เห็นเลย
พี่
โอ้ยอะไรวะ
อย่าอยู่มุมมองในรถพี่มุมมองในรถดูยาก
เออ ได้เดี๋ยวพี่ โอ้โห ไปครับ เอา มือใหม่หัดขับนะครับผมใจนะครับ โอ้เมื่อกี้เทเลยนิดหน่อยนะครับผม
ไม่นิดหน่อยนะพี่กองอยู่ตรงนี้เลย
<laughs> ไปรอดด้วยเนี่ย อะไรวะ
อะไรพี่
<laughs> เฮ้ยมาสุดแค่นี้
อะไรพี่เอาเลยเทเลย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ถ้ามันไม่ลงจริงๆพี่ก็ลองถอยแมคโครให้ไปไกลอีกนิดหรือว่าเดี๋ยวผมขยับสิบล้อให้พี่ เดี๋ยวขยับสิบล้อให้นะ
โอ้อันนี้คือแบบเราหัดขับนะครับผม
เออ เดี๋ยวให้สิบล้อไว้ตรงนี้แล้วกัน
เข้าไปครับผม ไป
สวัสดีครับพี่ถ้าพี่
นี่เทโดนไหมเนี่ย
โดนลงพี่ถ้าพี่ค่อยๆฝึกทำค่อยๆฝึกตักนะพี่มันเดี๋ยวพี่ก็ชิน
โอ้ ไงครับ
พี่อย่าลาก
ให้ต้องให้อาจารย์เกมสอนขับแมคโคร
พี่อย่าเลือก พี่อย่าเลือกจอยค้างพี่อย่าเลือกจอยค้างเชื่อผมพี่ค่อยๆขยับจอยเอาหรือว่าค่อยๆแตะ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 แบบเนี้ยแมคโครมันไหลอยู่แล้วพี่
อ๋อ
เหมือนกับว่าน้ำมันเครื่องมันไหลมันไวเกินพี่มันติดในตัน ขยับเข้ามาอีกนิดขยับเข้ามาอีกนิดเอา
โอ้
แมคโครไปแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวได้ไปเลย ไม่รอดไม่รอด อันนี้คือหัดขับแมคโคร โอ้โหเราต้องแบบหัดเล่นบ่อยๆซะละไอ้แมคโครเนี่ย
ถ้าเจองานใหญ่ของคนเดียวไม่ไหวนะพี่พี่ต้องฝึกเลยนะ
ฮะ
ถ้าเจองานใหญ่อะ คนเดียวไม่ไหวนะพี่
ได้ โอ้ ตอนนี้ไม่ผ่านเลยขับรถ ไป ฝึกต่อ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเราก็ขับเป็นแน่ โอ้โหขุดดินทีนึงอะรถกระโดดทีนึง โคตรโหดเป็นไง
เอามาเดี๋ยวผมมาช่วย
ค่อยเซียนเหมือนน้อยเกมนะครับ
ผมมาช่วยการเป็นงานอยู่
โอ้โห โอ้โหดินอยู่ฝั่งนี้เป็นกองเลย <laughs> โอ้สุดจัด แหม เอ้ารถทำไมมันโดดลงวะเดี๋ยวพี่ถอยขึ้นก่อน ถอยก็ยากซะเหลือเกินนะ
เราต้องเจอ
พี่ว่าพี่ต้องขึ้นไปอยู่บนนั้นอ่ะ
อยู่บนไหนพี่
ได้นี่พี่ต้องขึ้นไปอยู่บน
เดี๋ยวเราอยู่กับพี่ไหม
ได้ นี่แบบนี้เออได้แบบไม่ต้อง เลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม นี่พอดีเป๊ะเลยใช่ไหมเนี่ย
ผมไม่รู้นะผมตอนนี้ผมอยู่แมคโครผม
เดี๋ยวไปโก
ไม่อยู่ตรงนั้นนะทุกคน
ไป
อยู่
เป็นไง โหนี่ขับรถแบบนี้จะมีใครจ้างวะเนี่ย
นี่เดี๋ยวเราลง
โอ้ยเทเลย ครับ ไอพี่จะเปลี่ยนมุมมองนี่ยัง มุมมองคนขับแมคโคร
ที่
อ๋อพี่ต้องลงรถแล้วก็ขึ้นรถใหม่ นี่แบบนี้
มัน ที่กดออกไม่ได้เลยเหรอพี่
โอเคได้แล้วลงรถแล้วก็ขึ้นรถใหม่
เนี่ยพี่ไม้อยู่หน้าเรา
เอ้า
นี่พี่ไม้มาละ
ได้แล้ว
ผมไปไต่ เอ้าแมวมันมาร้องอะไรตอนนี้วะเดี๋ยว
ไม่ได้ยินเลย
ไม่ง จริง
แสดงว่าเสียงไม่เข้านะ
ไม่พี่เสียงในดิสไม่เข้าหรอกแต่ถ้าเสียง OBS อะเข้าชัดแจ๋วเลยพี่ผมพูดอะไรตอนนี้ไม่ระเบิดเลยนะ
ดินทีนี่คือแบบ โหด เฮ้ยเราเริ่มขับไปแล้วทุกคนดูดิ ไง
บอกแล้วเดี๋ยวพี่ก็เป็น
โอ้โหโอ้โห
มันไม่ยากหรอก เดี๋ยวเราเคลียร์เบรกกับพี่ไม้นะตรงประตูนะ
เฮ้ยได้ยินเหมือนเสียง เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวแซง
อ๋อโกเบโก้มาอีกคันครับผมเป็นไง
ช่วยงานนะครับว่า
โอ้โห ต้องเอารถไมคโครอีกคันหนึ่งมาช่วยอ่ะทุกคน
ทางนี้คนเล่นเยอะพี่
นี่พี่ก็พอขับได้อยู่
นี่ เทป่า โอ้
ได้อยู่ครับได้อยู่
โอ้
ได้อยู่ครับได้อยู่
แต่ผมบักใจผมค้าง แต่ว่าพี่ถ้าพี่ฝึกไปเดี๋ยวมันก็ชินเองพี่นี่ถ้าพี่ชินกับปุ่มนะ
ใช่พี่ยังไม่ชินเนี่ย โหซื้อมาวันแรกนี่ทำอะไรไม่เป็นเลยทักหาเกมเลยอันดับแรก <laughs> เกมคือที่พึ่ง
ต้องให้ ที่งานจิตใจครับ
<laughs> อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อะไรวะทำไม
สิบล้อมันสั่นเพราะผมดินมันอยู่ใต้ ดินมันอยู่ใต้ท้องรถ นะทุกคนนะเดี๋ยวผมถอยสิบล้อขาวไปเดี๋ยวผมไปตัดสิบใส่สิบล้อขาว เดี๋ยวเราออกบ่อพร้อมกันพี่เดี๋ยวเราออกบ่อพร้อมกันเป็นขบวนพี่จะได้ที่
นะ ได้ เฮ้ยเริ่มขับเป็นแล้วว่ะ ได้อยู่แต่ว่ารถนี่แม่งเด้งไปเด้งมา
ว่ามันชนกันเลย
โอ้โหยังโหด
ชนกับของคน
นะ เดี๋ยวเราต้องปัดดินก่อน
บอทุกคน
ปัดดินไม่ได้อะไรวะ โอ้สองคันลุมเลยโอ้โหยังโหด
I love you
เข้าไปครับเราไม่รีบ เอาเป็นมือใหม่หัดขับแมคโครโอ้โหรถ
ต้องตีลังกา
โอ้โหเกมรถพี่ไม่ตีลังกาข้ามมาเลย ยังโหดว่ะ
ไม่กดตีลังกาทุกคน
ใช่
ปูนละ
โหรถพี่ไม่ตีลังกามาเลย
ไม่มีคันสีขาวคันสีขาวสิบล้อสีขาวมันกดดินไม่เยอะเลย
แล้วทำไมรถพี่ไม่ตีลังกาวะ
ตักประมาณ ห้ารับห้าตักมั้งพี่ดินเต็ม สิบล้อคันสีขาว
ไปครับขุดต่อเฮ้ยเราฝั่งนี้ก็ได้ปะ
โอเบทาง
นี่มาใกล้ๆสิบล้อเรา เราก็พอขับเป็นอยู่ ก็เท ไม่ได้ยากอะไร
ใช่พี่มันไม่ยากถ้าเราจำการขยับของจอยสติ๊กได้
ต้องใช้ การฝึกฝนอ้าวเทดีไม่หมดเลย ใช้การฝึก ทีนี้เราขับแมคโครใกล้จะเป็นแล้ว
เราฝึกมาก็เก่งแล้วทุกคน ตอนนี้หา
ดีไม่เทซะงั้น
ตอนนี้หากองกำลังเพิ่มแล้วทุกคนนะ
เอ้าทำไมดีไม่เทวะ
ดินเต็มรถแล้วพี่ถ้าดิ
โอ้ เกม
นเต็มดินมันไม่ลงนะพี่ถ้าดินเต็ม
อาร์ตโท ที่นี่สร้างวีรกรรมให้รถสิบล้อเยอะซะเหลือเกิน
พี่ต้อง พี่ต้องเคลียร์ดินแถวๆล้อก่อนนะไม่งั้นรถติด
นะ โอ้โห เละ โคตรเละ เคลียร์ดินก่อนเคลียร์ดินก่อน โอเคเดี๋ยว เราจะไปขับสิบล้อนะครับผม
เดี๋ยวเราคือขับสิบล้อออกบ่อเลย
แหม เฮ้ยเราต้องถอยไปถอยมา ไอ้เกมมันจะขึ้นปากบ่อรอดไหมเนี่ย
โอ้โห ระดับนี้แล้วพี่ไม่รอด
ดูสภาพ อันนี้ที่ใส่ไม่เต็มกล่องเลยเลย เออ ปิดลำโพงก่อน
เนี่ย
รถเราก็รถแรงด้วยนะ อ๋อโทษ ดินก็เป็นดินอันนี้ไง โอ้โหครับอ๋อ
ไม้อัดขึ้นไปแล้วทุกคน
แม่น เฮ้ยขึ้นได้ว่ะเกมแม่งโคตรเท่เลย
นู่นแล้ว มาทุกคนตามของเราละ
เอเค ไง
เงินเงิน
นี่
เงินเงิน
เดี๋ยวพี่ต้องเล่นระบบไฟหน่อยละ น้อยเกมอยู่ไหนว่าโอ้มาแล้วมาแล้วไอ้เป็นไงอ๋อขึ้นไปรอดขึ้นไปรอด
อุ้ยไหวไหม ผมถ่ายรูปก่อนพี่ ผมถ่ายรูปก่อน
แหม
อย่าเพิ่งไหล
ยอด
อย่าไหล ต้องอย่าไหลอย่าไหล
ไปละ ไปละ <laughs> เดี๋ยวไหนวะ
ผมขอถ่ายรูปก่อนนะทุกคนนะ
นี่เดี๋ยวตามพี่มาเด้อ
ถ่ายรูปความสด
อู้ปีนฟุตบาท คนขับไม่ค่อยเซียนเลย
อืม
อู้เสียงแต่โคตรเบาเลยนี่เราเลี้ยวมาในนี้นะเกม นี่เราเลี้ยวมาในนี้
โอ้โอ้โอ้ ไหวไหมไหวไหมโอ้โอเคละ
ก็เห็นป่ะ
ผมเห็นพี่อยู่พี่เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไป
ใช่ขับเข้ามาเลยนะ
โอ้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 ล้อปีนฟุตบาททุกคน
มาเลยขับเข้ามาเลย นี่ตรงนี้นะครับผม
อ้าวผมขับเลย
เราจะเทดินตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอุ้ย
นี่เดี๋ยวผมขับเดี๋ยวผมไป
ไฟรถมันแรงยังวะ
ด้านหน้าก็ได้ เดี๋ยวเราเลี้ยวด้านหน้านะ
พุ่งชนกองขยะซะแล้ว <laughs> เขาจะถมดินตรงนี้นะครับสร้างอะไรก็ไม่รู้ ไปครับ
นี่ <chuckles> เรามาตรงนี้ก็ได้ทุกคน
โอ้ยดูดิ โคตรเหลี่ยม
ไม่พี่ผมเลยซอยผมขี้เกียจถอย <chuckles> อือหือ
จัดสิครับทำแล้วรออะไรนี่เป็นไง
ถอยถอย
มีการมาเทข้างกันอีก เป็นไงครับทุกคนมีแต่คันสวยๆทั้งนั้นเลย
รถพี่ดินเนาะพี่เนาะ
มีน้องๆขอมาให้ขุดดินให้ดูหน่อยจัดให้อย่างเดียว
เห็นว่าพี่ไม้ก็ขุดดินได้
ได้แล้ว
แล้วอะทุกคนคิดดูละกัน
โอ้ดินโคตรเยอะเลยว่ะ
รถผมเสร็จก่อน รถผมเสร็จก่อนผมไปละ
โอ้ไปก่อนเลย ไปก่อนพี่เลย
พี่เดี๋ยวพี่ขบวนพี่ขบวน
ไปครับไป
พี่เดี๋ยวแถวพี่ละภาพกำลังดีเลย โอ้ยชนกระมะ
เอาชนตูดเอ้ยไม่ชนไม่ชน
เฮ้ยชนตัว ชนตัวพี่ไปก่อนเลยพี่พี่ไปก่อนเลยผม
อะไรนี่
โอ้ยพี่ไปก่อนเลย <laughs>
ไปแล้วไปแล้ว โอ้มีการเปิดไฟสวนใส่อีก
อืม
แหมแสบจริงๆเลยคนนี้ ไปละ เฮ้ยพี่ต้องขับแมคโครบ่อยๆแล้ว
นี่หน้างานของเราเมื่อเช้านะทุกคนครับตรงนี้เดี๋ยวเราไปขนดินอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ
โอ้ปีฟุตบาท รอบนี้พี่รู้แล้วพี่จะทำยังไงไม่ให้เทเกินพี่ต้องแบบ ถอยหลัง นึกออกไหมถอยหลังเอา
ไปหลังแมคโครให้มันอยู่ห่างนะพี่
ได้แล้ว
มันอยู่ห่างกับรถนิดนึง
เฮ้ย
พี่เลยไปไหนอะพี่พี่ขับเลยไปไหน
เอ้าพี่เลยเหรอ
ใช่พี่
พี่ก็ว่าอยู่
อืม
เฮ้ยตรงนี้มีบ่อด้วยว่ะ
ผมก็ขับตามพี่อยู่นะ
เนี่ย มีบ่อตรงนี้มีบ่อ
<chuckles> โอ้ย
เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะ
ถอยลง ถอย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 ลงไปประจำรถของเรานะทุกคน
โอ้โหพี่ขับเลยว่ะทุกคน <laughs> เอ็งซิ่งจัด เกินไปหน่อย
โอ้โห อือโคตรโหด
ฮะ เอาอู้ ชน
อืม
ไปละ ปีนขอบฟุตบาทไปทีนึงตรงไหนอ่ะ ไหนวะ
โคตรเท่ไปเลย
อ๋อนี่ไงตรงนี้
มาทุกคนตักดำเขาเอากี่ดำนะพี่สี่ดำหรือว่า10หรือว่าห้า
อะไรนะ
เขาเอากี่ลำครับพี่
ดินเหรอ
เขาเอากี่ลำครับพี่ผมถามพี่
ดินเหรอ
ครับ
เขาเอา4ลำตอนนี้ไปแล้ว2
โอเคครับพี่
เขาสั่งดิน4ลำนะครับผม4รถ4คันรถ นี่โอเคเดี๋ยวเราจะขับรถแมคโครคู่ใจของเรานะครับ ไปละ รถแมคโครคู่ใจ <laughs> พังซิบหายหมดแล้ว โอเคประมาณนี้มา ลุยกันต่อครับเอ้า เดี๋ยวนะแป๊บนึงผมขอตั้งกล้องก่อน
แมป2 กิกแมป2 กิกได้งานแค่นี้แต่ก็ดีนะพี่แมปมันก็สวยอยู่อะ2 กิก
แบบ2กิกได้งานแค่นี้ก็สุดยอดแล้ว
เดี๋ยว
ดินโคตรยากเลย ไงขับมองภายในเลยนี่
พี่ลองทำแบบผมพี่พี่เอานี่ลงนะพี่เอา
นะ
แขนนี่ลงแล้วดันจอยสติ๊กให้ปากเป็นแบบนี้ให้ปากเป็นแบบนี้แล้วพี่ดันข้างซ้ายอะดันขยับเข้ามาเองพี่แบบเนี้ยแล้วมันจะไม่บัง
อ๋อ
แล้วเราก็ยกขึ้นเลย
อ๋อนี่ไง ได้ละได้ละ
สเต็ปผมอะพี่
ให้ต้องให้จานเกมสอนนะครับ
ผมเห็นพี่ขุดไปดินด้านล่างมันเลยกระโดด
เวลาเทมันชอบกระโดดนะ
ใช่พี่มันหนัก
โอ้ถ้ามีบูมยาวนี้ อ๋อที่มันกระโดดนี่คือแบบ
เราขุดไปถึงดินด้านล่างพี่
เราอันนี้ไง
เราขุดไปถึงด้านล่างของมันนะพี่ที่มันขุดไม่ได้
อะ โหอันนี้ขุดดินแบบไม่ได้สตาร์ทเครื่องเหรอ
ก็ไม่ได้สตาร์ทเหมือนกันผมก็ว่าอยู่ผมไม่สตาร์ท
เออว่าอยู่ ไปว่า ครับเทต่อเทต่อ ค่อยขุดไปนะครับเดี๋ยวก็เป็นเองนะครับ นี่ วันเราต้องแบบเป็นขับมืออาชีพนะครับ
แต่ว่าช่องอื่นเขาต้องมาแบบว่ามาเช่าตัวหมดแล้ว ทีมงานอื่นเขาต้องมาเช่าตัวแหละนี่เนาะ
โอ้ตั้งใจขับแมคโคร
โอ้ยไปแล้วทุกคน
ไง เออจอยนี่ใช้ดีว่ะมันลื่นดีเว้ย แต่ว่ารถมันชอบกระโดดนะ
ที่มันกระโดดทุกคันอะแต่ ไอ้คันอื่นเนี่ยเวลาดินเต็มเวลาตักดินลงดำมันไม่กระโดดนะพี่มันจะกระโดดแค่ตอนเราขุดเกินดินเกินอะ เราขุดเกินไปเราขุดลงพื้นมันกระโดดอยู่
แป๊บนึงนะขอถอยรถก่อน รถมันชอบไหลเว้ย เดี๋ยวได้ละ
ไม่ค่อยเกี่ยว
พี่ใกล้จะเต็มแล้วมั้งเนี่ย ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็ม
ผมเต็มแล้ว
เราสั่งดินนะครับผม
โอเคอยู่ข้างบน
เดี๋ยวเราปาดดินตรงนี้ออกก่อนนะครับ เกมเต็มแล้วเหรอเต็มเลยอย่างแท้
ก็ส่งมา ส่งดินมาเยอะตักดินส่งดินมาได้เลย
โอ้โดดโดดโดด เอาละครับมาเกมไปแล้วผมก็อยู่อะไรแล้วครับผมไปอย่างเดียว
ไปก่อนแล้วนะครับ
แม่ ไปสิครับรออะไรครับผม
ข้าง ไหวไหม
นี่เป็นไง
อัดอัดอัด
โอ้โหเป็นไงครับ
อัด
นี่ดูรถผมนี่
ถึงรถถึงพี่จะเก่าแต่รถพี่ก็เก่านะครับ
เอา <laughs> ติดฟุตบาทไปทีนึง กว่าแรงนะครับผม
เอาเดี๋ยว
เบรกไม่อยู่ เบรกไม่อยู่ก็เลี้ยวเลย
ไปครับพี่
ไง โคตรแรงนะครับผม
เลี้ยว เลี้ยวตรงนี้นะครับ
เรานี่มันสุดยอดแล้ว
ที่เราจะส่งดินลงไปคือตรงนี้
แหม โอ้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 
แม่เข้ามาแล้วทุกคน
โอ้โหคันนั้นโคตรซิ่งเลยว่ะ ควันขโมงโฉงเฉงไปเลย
เบรกไม่อยู่ตายตายตาย
ที่เดียวกันเลย <laughs> พี่ก็สุบลงตรงนั้นแหละรอบแรก ไปแล้วครับผม
เฮ้ย รถติด อ้าจะชนจะชนจะชนชนแล้วชนแล้วชนแล้ว
เอา
มันเบรกไม่อยู่พี่มันหนักเกิน
ครับ ครับผม
ดำดำดำพี่เจม
กูเสียงแต่โคตรเบาเลยของพี่
เติร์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 
แล้ว นะครับ
เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ
อู้แหลกแหลกแหลก
See you again คร
ไว้ เจอกัน EP หน้าครับผัม
บ